คือผมกับยอดชายเนี่ย รุ่นเดียวกัน อ่อนผมอ่อนกว่าเขาสองปี แล้วก็คุยกันทุกวัน แต่ว่าสามวันหลังเนี่ยเขาไม่โทรผมก็สงสัยแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าก็ไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นหรอกเพราะว่าเขาสัญญาไว้ว่า ผมเป็นคนขอเขาว่า ขอให้ปั้นรูป เหมือนผมเนี่ย ขอฝีมือเขาเนี่ย ปั้นให้ผมไปไว้ที่บ้านเกิดผมคือที่บางบ่อ ศาลาที่แม่ผมสร้างในนามสกุลตระกูลผม ให้ผมเนี่ยเอารูปเนี่ยไปไว้ที่นั่น เขาก็รับปากว่า ให้ผมได้ยศได้สายสะพายสายสี่ แล้วเขาก็จะ ปั้นให้อย่างสง่างามเขาบอกว่าของสูงเพราะว่า ได้รับจากองค์พระบาทเจ้าอยู่หัวนี่มัน มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ ก็ เขาก็ไม่ทำไม่ทัน แล้วผมก็ต่อว่ากับลูกเขาว่าเมื่อกี้ผมมาถึงทีแรกผมบอกว่า ทำไมทิ้งเราไป สัญญาว่าจะปั้นรูปให้เราใช่ไหม ทำไมทำแบบนี้ หายไปสองวันผมก็คิดถึงคุณนะ ผมก็สงสัย แล้ววันนี้พี่น้องประชาชนมามากมายเนี่ยแสดงว่า เขาเป็นคนดีมีความรักเพื่อนฝูงพี่น้องญาติ ลูกหลานทั้งตัทั้งหลายเนี่ยครับก็มา นางเอกก็มารุ่นใหญ่รุ่นตั้งแต่ห้าหกเจ็ดสิบปีอมราสวานนท์พี่อีทเพชรราโชราชเนี่ยจะเป็นนางเอกคนเดียว ของวงการหลังจากเสียพิเชษฐ์มิตรชัยบัญชาไป กรุง ศรีวิไลไพโรจน์กรุง ศรีวิไลยอดชายนาคภูวนัย ที่เกิดมาได้แม้ทั้งคันชิต เกิดมาได้เพราะเพชรราชวราช ถ้าไม่มีเพชรราพระเอกสี่คนนี้ไม่ได้เกิด เพราะว่าตอนนั้นพี่อีท หลังจากพิเชษฐ์มิตรชัยบัญชาเสียชีวิต พี่อีทไม่มีเป็นคนเดียวนางเอกคนเดียวแล้วเล่นกับผมเนี่ยยอดชายเขาเล่นเรื่องน้ำใจน้ำใจแม่ค้า ที่อาเล่นเรื่อง ลูกยอด พระเอกในเรื่องก็ชื่อกรุง ศรีวิไล คู่กับพี่อีท พี่อีทเป็นนางเอกส่งเราขึ้นฝั่งหมดแล้ว พี่อีทก็เกิดอุบัติเหตุ คือสายตาท่านก็ ไม่ไม่ปกติครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่ วงการบันเทิงก็สูญเสียเพื่อนผมได้คนหนึ่งแล้วก็คนของพี่น้องประชาชน อีกคนหนึ่งครับ
ค่ะ ก็
ความผูกพันกับคุณอายอดชาย
คือร่วมแสดงกันมา ตอนนั้นก็ยังเป็น ยังเป็นเด็กสาวเข้ามาวงการใหม่ๆนะคะ ส่วนพี่เมื่อก่อนเรียกพี่เชียน พี่ยอดชายเนี่ยก็เข้ามาก่อน แล้วก็โด่งดังมาก แล้วก็จะมีพระเอกมีนางเอกอีกคนหนึ่งที่เป็นคู่ขวัญของพี่เชียนคือพี่หญิงภาวนาชนะจิต คู่นี้จะดังมากเลยแบบเรื่องหลายเรื่องมากที่จะเป็นคู่ขวัญกันนะคะ แล้วเราก็ได้มีโอกาสไปร่วมแสดงด้วยก็ก็ดีใจอย่างเรื่องที่ดังมากๆคือเรื่องสามหัวใจ อันนั้นจะมีพระเอกสามคน และพี่เชียนเนี่ยพี่ยอดชายจะเป็นพระเอกหนึ่งในนั้น แล้วเรื่องนั้นเราภูมิใจมากเพราะว่าเขากำลังดังมากเลย ก็ได้เล่นกับได้เล่นกับสมบัติแล้ว ได้เล่นได้แสดงกับกรุงแล้ว ได้แสดงกับสรพงษ์แล้ว แล้วก็ได้มาแสดงกับ
พี่พี่ พี่ปุ๊พี่ปุ๊มาพี่ปุ๊มาเล่นเรื่อง
ยอดชายเมฆสุวรรณ
เรื่องแรกเป็นนางเอกเรื่องแรก เล่นกับอาเรื่องขังแปด กับสรพงษ์กรุง
ค่ะ
ศรีวิไลสรพงษ์ปิยมาศเป็นดังเรื่องแรกเลย
ก็ก็ได้แสดงมาจนครบแล้วได้มา happy มากๆ คือได้แสดงกับยอดชายเมฆสุวรรณซึ่งตอนนั้นก็ดังมากๆเนี่ยจะมีพระเอกแนวหน้าอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็มีความภูมิใจมาก แล้วก็ตื่นเต้น แล้วก็จะมีแบบเป็นพระเอกสามคนซึ่งสามคนก็หล่อมาก แล้วตอนนั้นเราก็ประมาณสัก ยี่ยังไม่เต็มยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแกก็ smart มากเลย แล้วก็รู้สึกอบอุ่นน่ะ เราเป็นเด็กๆนะคะ เด็กสาวแล้วก็แล้วก็เวลาเล่นด้วยก็ก็เขินๆน่ะแต่ว่า
ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณพระราชวิสารมณี ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพุทธธัญญารามพระเถรานุเถระทุกรูปที่เคารพอย่างสูง
พี่ยอดชายก็ทำให้เรารู้สึกว่า มันเป็นกันเอง แล้วก็เลยมีความประทับใจแต่ตอนนั้นแล้วหล่อหล่อ
กราบเรียนรองศาสตราจารย์หม่อมราชวงศ์วุฒิโรจน์เทวกุล
รู้สึกดีใจมากเลยหล่อทุกคนแล้ว smart สูงใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความประทับใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ร่วมงานกันมาก็หลายเรื่อง
อดีตประธานคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภา
ค่ะแล้วก็ตกใจตกใจเพราะว่า
และอดีตรองเลขา เลขาธิการนายกรัฐมนตรีประธานในพิธี
เพิ่งเมื่อตอนประมาณปลายปีอ่ะก็ไปวันเกิด
เรียนท่านเกียรติที่เคารพทุกท่าน
ที่สถาบันนะนะคะที่บ้าน
ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมพิธีประชุมศพของคุณพ่อวิจิตรสมส่วนในวันนี้
บ้านพี่เขาอ่ะ ก็มีความอบอุ่นมากแล้วก็สนุกสนานกันแล้วไปกันเยอะมากเยอะมากๆเลย ก็รู้สึก
ก่อน
happy ก็
คล้ายๆไป
พิธีการจะเริ่มขึ้น
ก็ยังดูแข็ง
ไป
นั้น
แรง
ส่งไปส่งเป็นรางส่ง
ในนามเจ้าภาพต้อง
ไม่รู้
ก็ไป
ขอกราบขอบคุณท่าน
แบบไปกันเยอะม
ไปกัน
ประธานใน
าก
เยอะกว่าผิดกว่าทุกปี
พิธี
เยอะมากเลยแล้วก็
และท่านเกียรติท่านเป็นอย่างสูง
พี่เขาก็แข็งแรงดีอะไรอย่างเงี้ย
ที่ได้กรุณาให้เกียรติ
ก็เดิน
ก็เจอ
มาร่วม
ดี
แข็งแรงหมดเลย
พิธีตั้งแต่
แล้วก็เห็น
พิธีรดน้ำศพ
คือเจอก็เจอกันอีกครั้งจำไม่ได้ว่าประมาณงานไหน
ร่วมฟังพระสวดพระอภิธรรม
ก็แข็งแรงดีมาก
ร่วมเป็นเจ้าภาพน้อมพระนามพวงหรีดดอกไม้มาแสดงความไว้อาลัย
จนกระทั่ง วันที่จะเสียก็ทราบว่าแข็งแรงมากก็ตกใจอะค่ะ
มาจนถึงวันนี้
อยู่ดีๆก็ไป ยังคิดอยู่เลยว่าโอ้พี่คงอยู่อีกนานเนาะอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เราจะไปก่อนหรือเปล่าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นพิธีประชุมเพลิงศพแล้ว ในนามเจ้าภาพต้องขอกราบขอบคุณท่านประธานในพิธี
ทุกอย่างมันไม่แน่นอนนะคะ
และท่านผู้เกียรติท่านอีกครั้ง
แต่ก็ใจหายจริงๆอะ อันนี้พูดจากจริงๆซึ่งทุกคนยังรู้สึกอย่างนี้อ่ะ
หากมีข้อบกพร่องประการใด ในการให้การต้อนรับท่านประธานในพิธี
ก็คิดว่า ก็ รักแล้วก็อะไรเสียดายด้วยบุคลากรที่เป็น
และท่านผู้เกียรติทุกท่านในนามท่านเจ้าภาพต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้
รุ่นครูของเราอีกของของนักแสดง ที่ไปอีกคนหนึ่ง
ขอกราบขอบพระ ครับ
แล้วพี่จิ๊บล่ะคะพี่จิ๊บมีโอกาสได้ร่วมงานหรือได้เจอคุณอายังไงบ้าง
ลำดับต่อไปกับผมนายณัฐพงษ์ภาคพิมพ์ซึ่งนักเกียรติประธานและภาพให้เป็นผู้
คือ
นำเรียนประวัติของผู้วายชนได้
พี่เชียรหรือพี่เปียกหรือพี่ยอดชายเมฆสุวรรณนะครับใน
ทำหน้าที่พิธีกรในพิธีงานประชุมศพ
ในรุ่นของผมเนี่ย
ของคุณพ่อวิจิตรสมส่วนเป็นลำดับต่อไป
ไม่มีใครแล้วครับที่จะเติบโตขึ้นมาโดยที่ไม่มีภาพของพี่เขา
ประวัติผู้วายชน คุณพ่อวิจิตรสมสุวรรณ
เป็นหนึ่งในพระเอกยอดนิยมตลอดกาล
ท่านเกิดเมื่อวันที่แปด มกราคมพุทธศักราช
เช่นเดียวกับ
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก
พี่เอสกรุงของเราเช่นเดียวกับพี่ปุ๊ปิยมาศเนี่ยเป็นพระเอกนางเอกในดวงใจรุ่นผม
ที่ตำบลบางหว้าจังหวัดนนทบุรี บิดามารดาของท่านชื่อ
มาโดยตลอดเลยเราเติบโตขึ้นมาก็
นายชุ่มและนางชมชื่นสมสุวรรณ
เราก็ได้มีความสุขกับผลงานของพี่ๆเหล่านี้นะครับ
ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมดเก้าคน
สำหรับผมเนี่ย ที่ได้มีโอกาส
โดยท่านเป็นบุตรลำดับที่เจ็ด
รู้จัก ทั้งเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ได้รู้จัก
ด้านการศึกษา
ในงานเนี่ย
ท่านจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา
พี่เชียรเนี่ยเป็น
จากโรงเรียนวัดบางบัว
พี่ชายที่เป็นสุภาพบุรุษที่สุด
และปริญญาตร
ท่านเป็นี พระเอก
จากวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพ
อมตะทั้งในจอและนอกจอจริงๆจิตใจของพี่เชียรมีแต่
สาขาวิศวะเครื่องยนต์ จากนั้นท่านได้เดินทางเรียนต่อที่โอคลาโฮมาสเตทยูนิเวอร์ซิตี้
มีแต่ความเมตตาและมีแต่คำว่าให้ ครั้งที่ ผมได้มีโอกาส
มลรัฐโอคลาโฮมาประเทศสหรัฐอเมริกา
พบกับท่านเนี่ยผมก็ตื่นเต้นนะครับครั้งแรกมาโอ้โหนี่
โดยจบปริญญาตรีด้านวิศวกรรมเครื่องจักรกล
นี่คือพี่ยอดชาย เมฆสุวรรณพระเอกใน
ด้านทางการเกษตร
ดวงใจของเราเราก็เข้าไปกราบสวัสดี
ชีวิตการทำงานท่านได้รับราชการที่กรมอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ
พอท่าน รู้จักกันตั้งแต่ครั้งแรกพอ หลังจากนั้นทราบว่าผมกับ
และได้เข้าร่วม
คุณจ๊ะจ๋าเนี่ยได้มี
กับทีมงานบริหารของบริษัทสามารถเครื่องภพ
พัฒนาการมา คบหากันเป็น
ชีวิตด้านครอบครัว
คู่รักจนกระทั่งมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ยท่าน
ท่านได้สมรสกับคุณแม่สุวัชรีสมส่วนทุนเดิมผดุงชัย
ท่านเรียกไปท่านพูดเลยนะครับบอกว่า
มีบุตรธิดาสามคนดังนี้
จิ๊บ กับจ๊ะจ๋า
หนึ่ง
มาที่บ้านพี่
นางสาวสุพรรณดาสมสุวรรณ
เดี๋ยวพี่จะ
สมรสกับนายอภิศักดิ์แก่นจันทนา
ปั้นรูปให้ สองคนที่อยากปั้นคืออันนี้อาจจะตามตามตามรอยพี่เอส
สอง นางวิภาวีชนะบุญ สมรสกับพลตรีทิพากรชนะบุญ
นะฮะคือบอกบอกว่าเนี่ยนั่งมองจับหน้าผมหน้าแบบหมุนซ้ายหมุนขวา
สามนายปวเรศสมสุวรรณ
นะฮะแล้วก็บอกเนี่ย
สมรสกับนางสาวมโนไทยมณีวันบุญคุณพ่อมีความเมตตา
คู่นี้ต้องมีรูปปั้นด้วยกัน พี่อยากพี่อยากปั้นให้ผมโอ้โห
เป็นที่รักของครอบครัวและเพื่อนฝูง
ผมกับจ๋านี่กราบเลยนะครับ บอกว่าได้มีโอกาสไปเยี่ยมท่านที่บ้านพิพิธภัณฑ์
ท่านมีความศรัทธาในบวรพุทธศาสนา
นะครับแต่ก็หลังนั้นเนี่ยด้วยภารกิจการงานอะไรต่างๆเนี่ยมันก็
สอนให้ลูกๆดูแลศีลธรรม และสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ
ทำให้ ไม่มีจังหวะได้ไป
รวมถึงเป็นแบบอย่างในด้านการมีระเบียบวินัย
ไป เริ่มตรงนี้จริงๆสักทีแต่เราก็กราบรับความกรุณาพี่เชียรเอาไว้ด้วยใจตลอดเวลาและพูดกับคุณจ๊ะจ๋าตลอด
เมื่อวันที่ สิบสองกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณพ่อมีภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิต
จนกระทั่ง เนี่ยครับพอพอทราบข่าวพร้อมๆกับที่ท่านเนี่ย
และได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์
โอ้โห ตกใจเลยครับ เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้จ๋าบอกโอ้พี่พี่จิ๊บหน้าเสียเลย
จนก็ได้จากไปด้วยอาการสงบเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
หน้าหน้าซีดทราบทราบข่าวเพราะว่ารู้สึกว่าเอ๊ะเรามีพัน
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เรามี
สิริอายุได้เก้าสิบสองปีหนึ่งเดือนยี่สิบวัน
พันธสัญญาที่จะต้องแบบไปไปกราบพี่เขาอีกครั้งนะ ยังไม่ได้มี โอกาสไปวันนี้ก็เลยบอกว่าตั้งใจจะขออนุญาตรีบมา
ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
มามากราบส่งพี่พี่เชียรที่นี่นะครับ
บุญกุศลคุณงามความดี
พี่จิ๊บ
ครับ
ที่พ่อวิจิตรสมสุวรรณ
เองภูมิใจไหมคะคุณอาถึงขั้นอยากปั้นรูปปั้นให้เลยกับจ๊ะจ๋า
ท่านได้ปฏิบัติบำเพ็ญมา บุญกุศลที่ภรรยาบุตรธิดาและญาติมิตร
โอ้ มัน เป็นรู้สึกที่บรรยายไม่ถูกนะครับมันรู้สึกเหมือน
ได้ร่วมบำเพ็ญทักษิณานุปทาน
มันเป็นเกียรติ
อุทิศให้ในการครั้งนี้
เกียรติยศอย่างสูงมากๆนะครับเพราะว่า
จงเป็นพระวปัจจัย ส่งให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อวิจิตรสมสุวรรณ
คนอย่าง พี่เชียรยอดชายเมฆสุวรรณทุกท่านทราบอยู่ว่า
ได้ไปสถิตเสวย
เงินไม่ได้มีความหมาย
สุข ในทิพยวิมานสุคติสถานในสัมปรายภพด้วยเถิด
นะครับท่านท่านคือแล้วท่านเป็นศิลปินจริงๆใน part หนึ่งเนี่ยท่านมีความเป็น artist ที่
เพื่อเป็นการอุทิศกุศลธรรมคุณงามความดีพร้อมทั้งแสดงความไว้อาลัยให้คุณพ่อวิจิตรสมส่วนผู้ไว้ชน
ถ้าหากว่า ไม่ไม่คิดหรือว่า ไม่ตั้งใจหรือไม่ชอบ ไม่ออกปากแน่ๆ
ในมหาพุทธทาสขอกราบอาราธนาพระเถรานุเถระ
นะครับแล้วก็คือ ด้วย ฝีไม้ลายมือเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแต่ว่าด้วยความที่
ได้เมตตาให้จิตภาวนาเป็นจิตอุทิศส่วนกุศล
เป็นสิ่งที่มาจาก
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี
มือของท่านเนี่ย ผมถือว่าแค่ท่านได้ออกปากมาเท่านี้เนี่ย
และท่านผู้เกียรติทุกท่านได้กรุณาให้เกียรติพิธีไว้อาลัยคุณงามความดี
เราเราได้รับ ความ
ขอกราบอาราธนาและกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
เมตตาความกรุณาความปรารถนาดีจากท่านมาเต็มที่แล้วสำหรับผมเนี่ยซึ่งสมัยก่อนเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งเนี่ยแล้วก็เติบโตมาพร้อมกับภาพจำฮีโร่ของเราเนี่ยอย่างพี่เชียรยอดชายพี่เอสกรุงพี่ปุ๊ปิยมาศ คือมันเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าคนไทยหลายสิบล้านคนทั่วประเทศเนี่ยมีความรู้สึก ไม่แตกต่างกันเลยนะครับคือทุกครั้งที่ได้เห็นพี่ๆทุกท่านเหล่านี้เสมือนตำนานเสมือนสิ่งที่ ทำให้ มอบความสุขสดชื่นความรู้สึกที่เป็นหนุ่มสาวเป็นวัยเยาว์นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เปล่งประกายเจิดจ้าอยู่เสมอ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสำหรับผมนี่ถือเป็นเป็นเกียรติยศมากๆแล้วก็วันนี้ ตั้งใจมามากราบส่งพี่เชียรด้วยใจจริงๆคุณจ๋าเสร็จงานไม่ทันครับผมบอกว่าไม่ต้องเลยผมรีบมาก่อนเลยรีบมา รดรดน้ำก่อนเลย
สิ่งที่อาปูรู้สึกว่า อายอดชายเป็นต้นแบบ
กราบครับเชิญนะครับ
คนรุ่นหลังนักแสดงในวงการแบบยกเป็นแบบอย่างได้คืออะไรคะ
ลำดับต่อไปจะเป็นการทำทักษิณานุปทานทอดผ้าไตรบังสุกุลและมหาบังสุกุล
คือความที่
เพื่อที่ส่วนกุศลให้กับคุณพ่อวิจิตรสมส่วนผู้วายชน
มีจิตวิญญาณของนักแสดงคือแสดงได้ทุกบทบาท
ท่านเจ้าภาพท่านได้กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี
ทั้งๆที่พี่ยอดชายเนี่ยจะรูปร่างใหญ่
และท่านผู้เกียรติสามท่าน
จะดูแบบ
ได้กรุณาขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลและมหาบังสุกุลตามลำดับ
สมัครแต่เวลาเล่นความบทรัก
ต่อไปนี้
ก็ดูนุ่มนวลอ่อนหวาน
ลำดับที่หนึ่งท่านเจ้าภาพขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนิมิตโพสิริ
ทำให้เรามีความรู้สึกคล้อยตาม บทบู๊ก็โอก็ก็ดีแต่ดีอยู่แล้วในสรีระของท่านใช่ไหมคะ
ประธานบริษัทสาวิมอเตอร์แมนูแฟคเจอริ่งจำกัดมหาชน
บทตลกกุ๊กกิ๊กก็ทำได้
ได้กรุณาเกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
คือมันเป็นความพร้อมของนักแสดงที่เป็นมือโปรจริงๆอ่ะ
ขออาราธนาท่านดรผู้ทรงองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนาด้วยความเคารพครับ
เพราะนั้นและการอย่างคือการที่วางตัวเรียบๆง่ายๆ นะคะ แล้วก็ตรงเวลารักษาไม่เรื่องเยอะ ตอนนั้นแต่ละพระเอกแต่ละคนเนี่ยคลุกดินมากเลยนะ แบบว่า ไม่เรื่องเยอะเลย ไม่ไม่มีอะไรที่บอกว่าฉันนี่เป็นพระเอกอันดับหนึ่ง แล้วก็ง่ายๆมาถึงก็ ใจเย็นๆยิ้มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้อบอุ่นไง เพราะฉะนั้นนักแสดงสมัยใหม่ แต่ไม่ได้ว่านักแสดงสมัยใหม่จะไม่มีอ่าไม่มีอ่า อ่าเขาเรียกว่าความรับผิดชอบเลยไม่ใช่ แต่พูดให้ฟังว่าถ้าอยากจะตอกย้ำ ความที่ที่ทำให้ตัวเองเป็นนักแสดงที่สมบูรณ์จริงๆ เป็นที่รักจริงๆ ก็ต้องยกตัวอย่างนักแสดงรุ่นพี่ๆพวกนี้ ไม่ว่าจะลำบากลำบนสมัยก่อนลำบากมากในการแสดง เอ็ม สิบหก ก็ใช้ยิงจริงๆ ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นะคะ จะลงน้ำลงอะไรก็ตัวจริง ไม่มีการที่จะใช้ stand-in หรือว่าจะขี่ม้ายิงปืนบนม้าหรืออะไรก็ทำได้หมดโดยที่หน้ายังยิ้มยิ้มมีความสุข ซึ่งพี่ยอดชายเป็นหนึ่งในนั้นด้วย เพราะฉะนั้นในระดับระดับพวกนี้จะเป็นเป็นเป็นครูหรือเป็นตัวอย่างที่ดีที่จริงเราเสียดายว่าน่าจะมีสถาบันที่ให้เขาศึกษานักแสดงรุ่นใหม่ ให้ศึกษาชีวิตการทำงานของนักแสดงรุ่นครู รุ่นพี่รุ่นพ่อ
ลำดับ ที่สองวัดท่าพญากราบเรียนเชิญธรรมศาสตร์จังหวัดไทยฝ่ายทอง
ให้เขาศึกษาได้รู้ว่าสมัยก่อนยากลำบากมากไปเนี่ย ไม่มี คือเราต้องเตรียมหมดทุกอย่าง เสื้อผ้าหน้าผมรองเท้าเครื่องประดับ
ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษของธรรมศาสตร์ได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
นักแสดงรุ่นเราต้องเตรียมหมดแต่รุ่นนี้ไปสบายตื่นมาผมยุ่งเลยไปปุ๊บทุกอย่างแป๊บเป๊ะเลย
ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าทุกรูปเรียนเชิญพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
มีหมดทุกอย่าง อยากให้อยากให้มีตรงนี้ ซึ่งกลับมาถึงเรื่องของพี่ยอดชายก็คือ แกเป็นหนึ่งในนั้นด้วย เป็นหนึ่งในนั้นด้วยที่ที่เป็นพระเอกที่เราน่าจะกราบงามๆที่เป็นตัวอย่างให้เรารุ่นน้องเขาไปด้วย มันเป็นความประทับใจ เรื่องของความรับผิดชอบ เรื่องของความเป็นสุภาพบุรุษ เรื่องความน่ารับผิดชอบในหน้าที่ เรื่องของฝีมือ เรื่องของความไม่บ่นไม่โวย เวลาต้องเหนื่อยมากๆ เพราะว่าสมัยก่อนเช้า เช้า สว่าง สว่าง ดึกเช้าอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
บัดนี้ได้เวลาตามกำหนดการแล้ว
รับละคร รับหนังทีเป็นร้อยเรื่องต่อเดือน
ในนามคณะภาพขออนุญาตกราบเรียนเชิญ
ใช่ไหมคะ
อาเคยถ่ายวันหนึ่ง
รองศาสตราจารย์หม่อมราชวงศ์วชิรเทวกุล
ตั้งแต่ตีห้า
มีประธานคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาและมีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
จนถึงหกโมงเช้าวันเก้าเรื่อง เก้าเรื่อง
เป็นเกียรติขึ้นทอดพระไตรบังสุกุลและเป็นประธานในการจุดไฟเป็น
วันเดียวครับตั้งแต่ตีห้า พระอาทิตย์ขึ้น สุริเอตขึ้น
ขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
จนพระอาทิตย์ สว่างอีกวัน
ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระราช
เก้าเรื่อง เจ้าของหนังไปลากจากเตียงเลย
มุนีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธรรมจติยาราม
ตีห้าไปลากลงมา
เจริญพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลและเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
ไปถ่ายไปก่อน ไปถ่ายก่อน แล้วไม่ไม่ได้รถรถรางไม่ได้สะดวกอย่างนี้หนทางไม่ได้เป็นซูเปอร์ไฮเวย์อย่างนี้ไม่ใช่
โทรศัพท์ก็ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
อย่างเนี้ยพระเอกอย่างพี่ยอดชาย พี่เอส พี่พี่กรุงเนี่ย พี่เอกสรพงษ์ พี่แอดสมบัติ แล้วก็ยังอีกหลายท่านพี่นาฏภูไนพี่เล็ก พวกนี้เป็น เราก็เหนื่อยอะค่ะวิ่งตามเขาเรียกโดด เช้าเรื่องหนึ่งเที่ยงเรื่องบ่ายเรื่อง แต่เราไปถึงพระเอกอย่างอย่างพี่ยอดชายก็โอเค ยิ้มแย้มนี่ยิ้มอ่ะเราก็ต้องสู้ฮะ ได้ค่ะได้ได้อะไรแบบนี้เพราะว่ารุ่นพี่เขาทำไว้ดีไงเนี่ยคือพวกนี้ทั้งหมด
คำนี้เลยคำนี้เลยคำคำนี้เลยฮะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อินเสิร์ตเลยนะคะคุณอาค่ะมองตรงนะคะ